สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำขนมเทียนดอกแค สูตรคุณแม่กันค่ะ สูตรนี้มีคนทำน้อยมากค่ะ หาซื้อกินก็ไม่มีขายค่ะ ที่บ้านจะทำเฉพาะช่วงเทศกาลเช็งเม้งและสารทจีนค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมคือใบตองสำหรับห่อขนมค่ะ เราไปหาใบตองที่สวนกันค่ะ ปลูกกล้วยไว้หลายต้น เราจะใช้ใบตองของกล้วยน้ำว้านะคะ เตรียมใบตองล่วงหน้าไว้1วันก่อนทำขนมก็ได้ค่ะ เมื่อได้ใบตองมาแล้ว ก็เอามาลนไฟค่ะ แล้วฉีกใบตองขนาดเท่าๆกัน นำผ้าชุบน้ำบิดพอหมาดๆ เช็ดตามความยาวของใบตองให้สะอาดค่ะ ซ้อนใบตองครั้งละหลายๆใบ แล้วตัดหัวท้ายค่ะ เตรียมไว้หลายๆใบให้พอกับแป้งขนมนะคะ ตัดแล้วได้ใบตองขนาดประมาณนี้นะคะ เสร็จขั้นตอนการเตรียมใบตองค่ะ ต่อไปเราก็มาดูส่วนผสมของขนมค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วย แป้งข้าวเหนียว ดอกแคผง กะทิ น้ำตาลทราย น้ำตาลขี้ม้า และเกลือค่ะ นี่คือดอกแคที่นำมาผสมในแป้งขนมนะคะ เป็นดอกแคนาค่ะ เขาเก็บมาตากแห้ง แล้วบดเป็นผงให้ละเอียด การผสมดอกแคลงในขนม นอกจากจะทำให้ขนมหอมและอร่อยแล้ว ยังมีสรรพคุณด้านสมุนไพรด้วยค่ะ ดอกแคช่วยบำรุงกำลัง เจริญอาหาร ช่วยในการนอนหลับค่ะ ดอกแคที่นำมาทำขนมครั้งนี้ ซื้อมาเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเคี่ยวน้ำตาลกันค่ะ ที่บ้านมีมะพร้าวเยอะ นำมะพร้าวมาขูด แล้วคั้นกะทิค่ะ หรือจะซื้อกะทิมาทำก็ได้ค่ะ สะดวกดีค่ะ ได้แล้วค่ะน้ำกะทิ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไปเคี่ยวนะคะ เอากะทิใส่หม้อตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ หรือจะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ ใส่น้ำตาลขี้ม้าลงไปค่ะ คนให้ละลายค่ะ น้ำตาลขี้ม้าจะทำให้สีสวยขึ้นค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ตั้งไฟเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวไปนานๆสีจะค่อยๆเข้มขึ้นค่ะ เมื่อเคี่ยวได้ที่แล้ว ยกลงมาพักให้เย็นค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาละลายแป้งขนมกันค่ะ นำแป้งข้าวเหนียวเทใส่ภาชนะ ใส่ดอกแคลงไปค่ะ ดอกแคนี่ซื้อมานะคะ ถ้าใส่เยอะสีจะเข้มสวย อร่อย และมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลที่เคี่ยวเตรียมไว้ลงไปผสมให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆใส่น้ำตาลเคี่ยวไปทีละนิดนะคะ นวดผสมให้เข้ากันค่ะ นวดผสมไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อนวดผสมได้ที่แล้ว แป้งจะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าแป้งเหลวเกินไปจะห่อยากค่ะ ต่อไปเราก็มาดูวิธีห่อขนมเทียนกันค่ะ นำใบตองมาจุ่มในน้ำมันพืช แล้วมาประกบกับใบตองอีกใบ คลุกให้ทั่วค่ะ เตรียมไว้ก่อนค่ะ จากนั้นใช้ช้อนตักแป้งใส่ลงบนใบตองค่ะ ม้วนใบตอง แล้วพับหัวท้ายค่ะ ต้องห่อเร็วๆค่ะ ไม่งั้นแป้งจะไหลออกด้านข้าง แม่ห่อชำนาญและสวยมากค่ะ ห่อเสร็จวางเรียงในลังถึงค่ะ นี่คือขนมที่ห่อเสร็จแล้ว เตรียมนำไปนึ่งค่ะ แม่ห่อเท่าๆกันสวยมากค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการนึ่งขนมค่ะ นำกระทะใส่น้ำตั้งไฟ เมื่อน้ำเดือด นำรังถึงไปวาง ปิดฝาแล้วนึ่งค่ะ นึ่งไปสักพักก็เปิดดูค่ะ หอมกลิ่นใบตองค่ะ ขนมใกล้สุกแล้วค่ะ ขนมสุกแล้ว นำมาวางเรียงในถาดค่ะ แกะขนมออกดู หอมมาก สีสวย น่ากินมากค่ะ ดูวิธีทำกันแล้วคงทำกันได้นะคะ ใครที่ชอบลองทำดูได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ